วันนี้มาจากไหนครับ
มาอยู่ปทุมเนี่ยครับ
ปทุมเหรอครับเหมือนกันใช่ไหม
ครับ เหมือนกันครับ
อ่าวันนี้มีมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็มาเชียร์ทรูแบงค็อกครับ
ทั้งทีมเลยครับ
ทั้งทีมครับ
คิดว่าสกอร์จะออกมายังไงครับ
ก็หวังชนะไว้ก่อนครับ เอาสามแต้มครับ
คิดว่าสกอร์จะเท่าไหร่
น่าจะ
สามขึ้นสามลูกครับ
สามลูก
ครับ
สามศูนย์เหรอครับหรือว่า
สามศูนย์ก็ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากฝั่งบางนาค่ะ
จากบางนา
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเชียร์เชียงรายครับ
พอดีเพื่อนเพื่อนอยู่เชียงรายก็เลยอ่าวันนี้ก็เลยมาเชียร์กับเพื่อน
ใช่
เชียร์ใครเป็นพิเศษป่ะครับ
ไม่ได้มีใครเชียร์เป็นพิเศษก็มาตั้งใจมา
เชียร์ทั้งทีม
ทั้งทีมเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราคิดว่าวันเนี้ยผลจะออกเป็นยังไงครับ
เราก็ต้องเชียร์ให้เชียงรายชนะอยู่แล้ว ใช่
ชนะเท่าไหร่ดีครับ
สามสามศูนย์
สามศูนย์ สามศูนย์เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะใช่
โอเคครับขอบคุณมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่วันนี้มาจากที่ไหนครับ
อ๋อมาจากลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าว
ครับผม
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
วันนี้ก็มาเชียร์แบงคอกครับ
มีใครที่แบบเชียร์เป็นพิเศษไหมครับ
มีทิติพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วทำไมถึงชอบทิติพันธ์ครับ
ชอบเล่นดุดันดีครับ
แล้ววันนี้ครับคิดว่าผลจะเป็นยังไงบ้างครับ
แบงคอกน่าจะเฉือนชนะ
เฉือนเท่าไหร่ครับ
สักสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ครับผม
วันนี้มาเชียร์ใครครับ
เชียร์เชียงรายครับ
มาจากไหนครับ
ก็อยู่มาจากหลังธรรมศาสตร์เนี่ยครับใกล้ๆกันครับผม
เป็นคนเชียงรายเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่คนเชียงรายครับ แต่ว่าเป็นคนภาคเหนือครับ ภาคเหนือกัน
วันนี้มาเชียร์ใครพิเศษหรือเปล่าครับ
เชียร์ฟิลิปเป้ครับ
ฟิลิปเป้
ฟิลิปเป้บุริมครับ
ทำไมถึงชอบฟิลิปเป้ครับ
เขาผมว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดีครับคอยทำคอยทำจบสกอร์ได้
แล้ววันนี้ครับคิดว่าผลจะออกมายังไงครับ
คิดว่าเชียงรายน่าจะชนะสองหนึ่งครับ
สองหนึ่งครับคิดว่าใครยิงบ้างครับ
เชียงรายก็น่าจะฟิลิปเป้นะครับแบงค์เขาก็น่าจะเฮเบอร์ตี้แล้วกัน
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้มาจากที่ไหนกันครับ
จากธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมศาสตร์อยู่แล้วเหรอครับ
ครับ
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มาเชียร์ปกเกล้าครับ
ปกเกล้า
แม่เชียร์โดค่ะ
โดเหรอครับทำไมถึงชอบปกเกล้าครับ
เขาสร้างสรรค์เกมดีครับ
ตัวแม่ชอบโดอยู่แล้ว ไม่ได้มีว่าว่าเหตุผลอะไรก็คือตามน้องมาตลอดอะค่ะ
แล้ววันนี้ครับคิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับ
ก็สามแต้มแน่นอนครับผม
เหมือนกันค่ะไม่ได้สามแต้มนานแล้ว
สองหนึ่งครับ
เหมือนกันค่ะ
วันนี้มาจากที่ไหนครับ
มาจากลาดกระบังครับ
เชียร์เชียงราย
ใช่ครับก็เป็นคนเชียงรายครับแล้วมาทำงานที่นี่ครับก็เลยมาเชียร์ครับ
เชียร์เชียงรายนี่เชียร์ใครเป็นพิเศษครับ
อ๋อก็ต้องพิธีวัฒน์นะครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบพิธีวัฒน์นะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือพึ่งงานครับวิ่งตลอดครับผลงานไม่โดดเด่นแต่สม่ำเสมอครับ
เขาชวนมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้ครับผลจะออกเป็นยังไงครับ
หวังว่าเชียงรายจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับ จากที่ชนะ บี จี มาแมตช์ที่แล้วครับ ก็แมตช์นี้ก็มาเยือน บี ยู เนี่ยก็ค่อนข้างยากครับ เชียงรายเคยชนะเมื่อสมัยธนบูรณ์อยู่ครับ ตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เคยชนะ บี ยู เลยครับ ก็แมตช์นี้ก็หวังว่าเชียงรายชนะครับ
สกอร์เขาเท่าไหร่ดี
สองหนึ่งแล้วกันครับ
เชียงรายชนะ
ใช่ครับเชียงรายชนะสองหนึ่งครับ
มาเชียร์ใครครับ
ครับ ผมมาเชียร์แบงคอกครับวันนี้
แบงคอกเหมือนกันครับแบงคอกเหมือนกันครับ
มีเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ไม่มีครับไม่มี
ครับมาเชียร์ทีมครับ
แล้ววันนี้คิดว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่
ก็แบงคอกชนะ สองศูนย์ ครับ
ผมว่า สองศูนย์ ครับ ผมว่า สามศูนย์ ครับ
ครับวันนี้มาเชียร์อะไรครับ
อ๋อมาเชียร์เชียงรายครับผม
เชียงรายได้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าใส่เสื้อเชียงใหม่
อ๋อนี่เป็นคนเชียงใหม่ครับผมชวนมาด้วย ใช่ครับ
แล้วมาเชียร์ใครเป็นพิเศษป่ะครับ
อภิรักษ์ครับประตูเชียงรายครับ
ฟิลิเป้
พี่เต้ฟิลิเป้
วันนี้ครับคิดว่าผลจะออกเป็นยังไงครับ
อ๋อเชียงรายชนะอยู่แล้วครับสามแต้มแน่นอนครับ
สามแต้มเหมือนกันครับ
สกอร์เท่าไหร่ดีครับวันนี้
หนึ่งศูนย์พอครับเพราะว่าทั้งคู่ก็ในบ้านก็นอกบ้านกับในบ้านก็เล่นดีทั้งคู่ครับ
ถ้าให้ดีต้องสามศูนย์ครับ
ฝากอะไรถึงนักเตะเป็นแบบภาษาเหนือได้ไหมครับ
สู้สู้ครับไอ้น้องมาเจียทีมจางหายครับ
เหมือนกันครับผมสู้ๆครับ ครับผม
ครับผมครับวันนี้มาเชียร์ทีมอะไรครับ
True Bangkok ค่ะ
เออมาจากไหนครับ
อ่าอยู่ที่นี่ค่ะธรรมศาสตร์ค่ะ
เรียนธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
ตอนแรกเชียร์เฮเวอร์ตี้แต่ว่าเขาเป็นตัวสำรองค่ะวันนี้
แล้วเฮเวอร์ตี้ลงนี่แบบนี้มาเชียร์ใคร
อ๋อเอเวอร์ตันค่ะ
เอเวอร์ตัน
แล้วก็วันเดอร์วันเดอร์
บราซิลเลยชอบชอบนักเตะบราซิลเหรอ
ไม่ค่ะชอบแค่ชอบสไตล์การเล่นแล้วก็มานูเอลทัมเบียค่ะ
อ๋อคิดว่าผลจะออกเป็นยังไงครับ
คิดว่าน่าจะชนะค่ะ
เราคิดว่าสกอร์เท่าไหร่
สองหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งเราใครยิงบ้าง
คิดว่าวันเดอร์แล้วก็ถ้าเฮเวตี้ลงก็น่าจะเป็นเฮเวตี้ค่ะ
สองคนโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ